แล้วเวลาผมทำอาบอบนวดสามสิบปีก่อนมันเป็นแค่ส
ให้ทั้งประเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม้เขาไม่เอานะ
เขาทิ้งไปก็เพราะอะไรก็เป็นคนพูดเองไงบอกโอ๊ยไม่มีหรอกอะไรอย่างนั้นนะอย่ามากล่าวหาคุณปกป้องลูกน้องคุณทำไมคุณไม่ต้องหน้าบางหรอกก็คุณเอาของเขาไปจริงๆ เขามายืนยันเห็นไหมเขาเป็นต่างชาติ ถามว่าเขาทำไปทำไม เขาไม่ต้องทำไม่ดีกว่าเหรอผมต้องขอร้องเขาบอกสกาย ไทยโซซายตี้เนี่ย ต้องการฟังเรื่องจริงจากคุณ เรื่องจริง เพราะผมพูดอ่ะ มันเป็นเรื่องปกติไปแล้วแต่คุณพูดเนี่ยต่างกันคุณเป็นสิงคโปร์ ประเทศคุณมีแบบนี้ไหมและก่อนที่ประเทศคุณจะพัฒนามาไม่มีคอร์รัปชันเนี่ยคุณต้องผ่านอะไรมาประเทศไทยก็เช่นกันแต่ประเทศไทยมันย่ำอยู่กับที่ วันนี้คุณหาเสียงไปคุณย้ายพรรคไปมันก็เหมือนเดิม มันไม่ได้ปฏิรูปหาอะไรเลยสักอย่าง แถมเหี้ยลงไปกับเดิมอีก
เป็นห่วงความปลอดภัยของตัวเองไหมครับ
ผมไม่เคยห่วงที่ไหนมึงเอากับกูมา เออเอากับกูมา เออ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าผมทำแล้วเนี่ยอย่างผบชนคุณเอาเรื่องเล็กมาบังเรื่องใหญ่เขาสนใจเรื่องรีดไถเขาไม่ได้สนใจบุหรี่ไฟฟ้าหรอกอีกอ่า ผมประกาศตรงนี้ไว้เลยว่าจะไม่จบ ผมจะตามจองล้างจองผลาญ เรื่องคอร์รัปชัน ทุกเรื่อง ไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียว ทุกทุกเรื่องผมจะนำหลักฐานมาให้ ถ้าไม่ชัดเจน ผมไม่พูด ผมไม่เคลียร์ ผมไม่พูด ตีแล้วมาลับหลังเคลียร์ ไม่มี จะเคลียร์ผม คุณคิดว่าคุณมีเงินเยอะกว่าผมก็คุณก็มา บ่อนทุกบ่อนในกรุงเทพโอเค คุณไม่ให้เขาเปิดเขาก็ต้องหากินด่านรีดไถนครบาลมีแปดสิบแปดสน จราจรกลางก็ขึ้นกับบชน รายเดือน หนึ่งแสนบาทต่อการตั้งด่านหนึ่งครั้งนี่คือการกำหนดเลยสกายโดนไป สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วคนเดียววันนั้นยังเจอเกาหลีอีกเมื่อกี้ลืมถามเขายังเห็นนักท่องเที่ยวคนอื่นอีกที่โดน ดังนั้นถ้าผมตั้งสมมติฐานว่าด่านหนึ่งเนี่ยต้องจ่ายแสนหนึ่งถามว่าไอ้เด็กๆอ่ะ จะต้องไปไถอีกเท่าไหร่ แปดสิบแปดสอนอ แสนหนึ่งต่อสามสิบวันก็คือสามล้านสามล้านคูณแปดสิบแปดสอนอ รวมสองร้อยหกสิบสี่ล้าน ต่อเดือน เอาละมาดูทางจราจรจราจรกลางตั้งได้ทั่วกรุงเทพ ตั้งได้ตลอดเวลา อ่ะสมมติละงานว่าแสนหนึ่ง ต่อวัน วันละยี่สิบด่านเพราะอะไรอ้าวเดี๋ยวตั้งที่นู่นตั้งที่นี่ ตั้งไปตั้งมาวันละสองล้านสองล้านคูณสามสิบวันรวมส่งหกสิบล้าน ทั้งหมดส่งเดือนละสามร้อยยี่สิบสี่ล้านโดยประมาณแบ่งทอนกันไปผู้กำกับเท่าไหร่แบ่งทอนกันไปเท่าไหร่นี่เท่าไหร่อัตรารีดไถ ไหนมึงก็เอามาให้กูแล้วก็เอามาใช้หน่อย อัตรารีดไถ นะ แอลกอฮอล์ สามหมื่น ตรวจฉี่เจอสีม่วงแสนหนึ่ง ยาเสพติด พบ ยาวสามแสนบ้างห้าแสนบ้าง ตรวจเจออาวุธ ควันดำบุหรี่ไฟฟ้า นี่คือกระบวนการรีดไถหลังจากที่บ่อนถูกปิดไป ถามว่า เราจะจัดการเรื่องนี้ได้อย่างไร ถ้าเราไม่ได้คนที่เข้มแข็งอย่างที่คุณพูดคุณบุ้มคุณพูดว่าบชน.อาจับบุหรี่ไฟฟ้าอาจจะตั้งข้อกล่าวหาหนึ่งห้าเจ็ดอย่างนี้ใช้ไม่ได้ อย่างนี้ไปไม่ไปถึงแก่น แก่นของมันคือคุณจะต้องหาเงินไปส่ง ถ้าคุณตั้งด่านต้องมีด่านละหนึ่งแสนที่จะต้องหามานี่คือแก่น ถ้าคุณไม่ทำอย่างนี้ คุณตั้งด่านไม่ได้ ด่านใหญ่มันไม่ใช่จุดสกัด ปกติผมใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเมืองนาผมไม่เคยเจอ ผมต้องมีพฤติการน่าสงสัย คุณถึงจะมาค้นผมได้นี่ค้นแม้กระทั่งให้ถอดรองเท้าคุณถามดูหน้าตาอย่างไอ้สกายเนี่ย พอเห็นเป็นนักท่องเที่ยวพอเห็นเป็นต่างชาติโอ้โหส้มหล่นเลยครับ เจอคนไทยไปไป ไอ้คนดีเนี่ยมันกลัวด่าน แต่ไอ้คนร้ายเนี่ยแม่งชอบชอบเพราะอะไร กูจ่ายกูก็รอดถูกไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมขอให้ ระดับ นายกลงมาจัดการ ถ้ายังปล่อยอย่างเงี้ยชงไม่เว้นแต่ละวัน และผมก็จำเป็นต้องมาทำทั้งๆที่มันไม่ใช่หน้าที่ผมแต่ผมต้องมาทำ ผู้กำกับ คิด ด่านหนึ่งเท่าไหร่ และผมถามว่าการรีดไถเนี่ย คุณคิดเหรือว่าไอ้สามคนที่สกายพูดเนี่ยมันจะได้กันเอง คิดผิด แม่งต้องมีลงกองกลางก็อย่างที่บอกไง พอด่านมาสิบกว่าคนมาเจอคันนี้ก็กวักเรียกไอ้สามคนนี้ก็มามุงเฮ้ยอะไรมีอะไรโอ้ยอยู่หรือว่าผิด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 ลงมาเลยลงมาเลยอ่ะลงมาคุย อ่ะก็ถ้าผิดจริงๆคุณก็ส่งไปเลยค่าปลงค่าปรับอะไรคุณจัดการไปเลยแต่นี่ไม่ใช่ค่าปรับ คุณนั่งขู่เข็นเขาเป็นชั่วโมง แล้วสกายดูดูหน้ามันขู่ง่ายไหมล่ะ มันหน้ามันก็ขู่ง่ายอยู่แล้วถูกไหมถ้ามันไปเจอหน้าแบบอย่างผมมันก็ไม่ขู่ไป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 แต่ถ้าเจออย่างสกายโอ้ยขู่ง่ายตายห่าเลยโอ้ยมึงบุหรี่ไฟฟ้าแย่แล้วมึงโดนโทษคุกเลยสองปี ดังนั้นผมอยากให้สังคมไทยตื่นตัวกับเรื่องการคอร์รัปชันการโกงกิน เพราะหลังๆที่คุณสังเกตได้เพราะนายกปล่อย นายกปล่อยมากเกินไป เลยมีปัญหาเรื่องคอร์รัปชันมากมายใช่ไหมครับ กรม
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ให้ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย